เงิน ห้า บาทยังไม่มี อดข้าว สาม วันไปรับจ้างเชื่อมเหล็ก บ้านเกิดจังหวัดบึงกาฬ เข้ม หัสวีร์ ไม่คุยกับแม่ เจ็ด ปี ไร้ที่พึ่งต้องขอข้าวคนลาวกิน ถ้าเอ่ยชื่อเข้ม หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล พระเอกหนุ่มหน้าคมที่หล่อแบบไทยๆ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นพระเอกที่กำลังมาแรง มีผลงานละครออนแอร์ให้ได้ชมอย่างต่อเนื่อง กระแสและเรตติ้งดีตลอด และผลงานเรื่องล่าสุดเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เข้มก็ได้โคจรมาเจอกับคู่จิ้น มุกดานรินทร์รักอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้กำลังออนแอร์อยู่ ถือเป็นพระเอกอันดับต้นๆของช่องเจ็ดไปแล้วสำหรับเข้ม หัสวีร์ ที่ไม่ว่าจะมีผลงานอะไรมา ก็สร้างเรตติ้งให้ช่องได้ถล่มทลายทุกเรื่อง ล่าสุดในโลกโซเชียล มีการแห่แชร์ประวัติของหนุ่มเข้ม ที่มีการอ้างว่าพระเอกคนดังลูกรักช่องเจ็ด กว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะเคยมีชีวิตลำบากมาก่อน โดยประวัติที่ชาวเน็ตแชร์ต่อกันนั้น กว่าจะถึงจุดนี้เข้มผ่านชีวิตที่แสนลำบาก เพราะไม่มีใครคอยช่วยเหลือแนะนำ แต่พอเข้าวงการก็มีคนคอยแนะนำสิ่งดีๆ ปัจจุบันเข้ม หัสวีร์เป็นพระเอกแถวหน้าของช่องเจ็ด และไม่ลืมกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่และญาติที่จังหวัดบึงกาฬบ้านเกิด โดยเฉพาะคุณยายที่แก่มากแล้ว โดยเข้มอยากให้ท่านอยู่อย่างสบายมากที่สุด จากนั้นเข้ม หัสวีร์เล่าถึงจุดพลิกของชีวิตให้เราฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงชีวิตหนึ่งของเขา ก่อนที่จะได้เข้ามาเป็นพระเอกละครที่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างทุกวันนี้ ตอนอายุ สิบแปด เรียนจบปวช เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ ได้งานเป็นช่างเชื่อมเหล็ก แล้วไม่มีเงินกินข้าว สำหรับผมตอนนั้นมันเคยเกือบไม่ไหว ผมไม่ได้กินข้าวสามวัน ไม่ได้คุยกับครอบครัว และตอนนั้นมีศักดิ์ศรีว่าจะไม่ขอใคร และตั้งแต่วันที่ออกมาทำงานก็ไม่ได้ติดต่อใคร แล้วตอนนั้นสิ่งที่เรานึกถึงคือหน้าของแม่ แล้วนึกถึงความสะดวกสบาย ความอบอุ่นในครอบครัว มันย้อนกลับมา อยู่บ้านมีข้าวกิน มีความอบอุ่นให้ แลกเปลี่ยนความคิด มีตาคอยถามสารทุกข์สุขดิบ การเรียนเป็นยังไง แต่ในวันนั้นเราไม่มี ไม่ได้หันหน้าหาครอบครัว ผมเอาตัวเองออกมา พอมันถึงจุดนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว ไกลจะวูบแล้ว เลยโทรหาแม่ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมาเจ็ดปี ผมบอกแม่ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ได้กินข้าวเลย หลังจากที่คุยกับแม่ ผมรู้สึกวิ้ง สมองไม่ได้คิดอะไรเลย รู้แค่ว่าคงต้องไปแล้ว มันเย็นขึ้นเรื่อยๆ ในร่างกายเราไม่ได้กินข้าวมันห่วยมากๆ ตอนนั้นแทบจะไม่มีความรู้สึกอะไรแล้ว นอกจากภาพทุกอย่างที่มันย้อนกลับเข้ามาในความรู้สึกเรา พอได้คุยกับแม่ แม่ถามให้แม่กลับไปไหม แม่บอกให้ไปขอข้าวเขากินก่อน เอาชีวิตตัวเองให้รอดในวันนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะกลับเลยตอนนั้นตัวผมชามาก กำแพงศักดิ์ศรีมันพังลง ไม่รู้อะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจโทรหาแม่ นอกจากความที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะผมพูดไม่ดีทำไม่ดีกับแม่ในช่วงที่เราไม่ได้คุยกัน ก็คงเป็นความที่เลือกให้ผมได้คุยกับแม่ ผมเลยรักแม่มาก หลังจากนั้นผมจึงตั้งใจว่าสิ่งที่เคยขาดพอได้กลับมาก็ต้องดูแลให้ดีที่สุด พอได้เจอกันอีกครั้ง ผมสับสน ผมงงมาก ไม่เคยได้เจอ ไม่เคยได้คุย ไม่เคยคิดถึง พอเจอกัน ผมก็ทำตัวไม่ถูก แต่ก็ก้มลงกราบ บอกขอโทษกับแม่ ร้องไห้พรั่งพรู จริงๆก็ร้องตั้งแต่ตอนที่คุยโทรศัพท์ครั้งแรกแล้ว หลังจากนั้นเลยทำให้ผมรักแม่มาก แม่คือที่สุดในชีวิตผมแล้ว ผมเลยจะไม่ทำให้แม่ไม่สบายใจ ถ้าทำผมจะโกรธตัวเองมาก ผมอยากจะเติมทุกวินาทีคืนให้แม่ได้มากที่สุด เท่าที่ผมจะคืนได้ ทำงานเสร็จผมจะรีบกลับบ้านไปหาแม่ ไปหอมไปกอด ไปอ้อนแม่ก่อนนอน